กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีทุกท่านพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว หลังจากชาวเน็ตลั่นคำนี้ บอกว่ารอชมความวิบัติ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดหยังขึ้นพี่น้อง บอกว่าบุญเก่าเบิดแล้ว ว่าซั่นว่า สงสัยใช้บุญเก่าเบิดแล้ว ต่อไปคือมีแต่ความวิบัติ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดประเด็นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากมีในส่วนของทางช่อง หรือเพจข่าวในติ๊กต็อกเนาะ เพิ่นได้โพสต์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้อง บอกว่าในส่วนของที่ทางมือมิกซ์ประจำวงได้โพสต์ระบาย สรุปคือมุ่นอุ้ยปุ้ยว่าซั่นว่า กัดกันเองแล้วว่าซั่นว่า ตั้งแต่หัวหน้าวงยันลูกน้องว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ ได้ถามถึงมือมิกซ์คนเก่าทันที บอกว่ากล้ากลับเอามือมิกซ์พลังบวกกลับมาบ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง ประเด็นก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นในส่วนของทางมือมิกซ์ประจำวงเพิ่นก็ได้โพสต์ประมาณว่า คุณไม่มีวันทำซาวด์ให้ออกมาดีแน่นอนว่าซั่นว่า ถ้าเจอแบบนี้ต้นทางตามใจฉัน นักร้องเสียงเพี้ยน นักดนตรีรกเหมือนป่าดงดิบว่าซั่นว่าพี่น้อง ถ้าทางเพจในส่วนของช่องติ๊กต็อกเพิ่นก็ได้เว้าว่า ต้นทางตามใจฉัน บอสคนใหม่ไหมนะ โยงถึงในส่วนของทางพระเอกซันทันทีเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าที่เป็นบอสคนใหม่หรือเปล่าที่เขาเว้าถึงกันว่าซั่นว่า แล้วในส่วนนี้ทางเอฟซีแล้วก็ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านถึงกับลั่นคำนี้บอกว่า แล้วกล้าเอามือมิกซ์คนเก่ากลับมาไหมว่าซั่นว่า มาอยู่นำกันสามคนกับคู่จิ้นนี่คือสิม่วนคักว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าแบบนี้เปลี่ยนมือมิกซ์เป็นอดีตพลังบวก น่าจะบรรลัยไปด้วยกันว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ให้เอามือมิกซ์พลังบวกกลับไปบ่จ๊ะ คือสิม่วนว่าซั่นว่า ม่วนแบบปังพินาศแน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่านั่นละ บ่มีคู่ค้ำคู่คูณ หาตั้งแต่คู่พัง มันเลยเป็นแบบนี้ล่ะว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าบันเทิงดับอนาถแน่นอนล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ลั่นคำนี้ถึงกับบอกว่า ดูดวงให้แล้วว่าซั่นว่า ขาลงของแท้ วิบัติแน่นอนว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าในส่วนของวงเกิดความวิบัติแน่นอนว่าซั่นว่า บอกว่าให้หาแนวเฮ็ด หาแนวใหม่เฮ็ดโลดว่าซั่นว่า เบิ่งดวงให้คักแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง ถึงขนาดเอฟซีแล้วก็ชาวเน็ตถึงกับลั่นคำนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าต่อไปแพรวพราวกะสิบ่มีคนนิยมเด้อ ต่อไปจบข่าวเลยล่ะว่าซั่นว่า เฮ็ดแบบนี้เหมือนฆ่าตัวเองชัดๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มีคนเตือน มีคนบอก แต่ว่าบ่เอาความเขา นั่นละ มันก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็เลยเกิดการแตกแยกกันในวงว่าซั่นว่า สุดท้ายแล้วจะเหลือแค่หัวหน้าวงกับลิเกเท่านั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าพูดถึงเรื่องดังกล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องดังกล่าว ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า